โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น combo ที่คนดูบอกครับผมก็คือจะเป็น combo อะไรนะ combo แดงม่วงนะครับผมก็คือเป็นอะไรนะโอไลออนกับไคลอนนะครับผมอืมบอกเลยว่าทั้งแบบป้องกันตัวแล้วก็มีทั้งแบบหลอดม่วงผสมกันแบบไคลอสยิงจอเกาะเงี้ยอ่าโอไลออนกันตัวเงี้ยแล้วคราวนี้เราแบบว่าโอไลออนเนี่ยมันทำให้เราแบบมี อี พี สามร้อยใช่ไหมเราสามารถแบบเพิ่มขีดจำกัด อี พี เป็นสามร้อยและไคลอสเราเนี่ยก็จะมีแบบไคลอสใช้แบบอิ่มหนำสำราญนะครับผมเออแต่ว่า skill ที่เอาไปก็จะประมาณนี้เลยครับผมแต่ว่า skill อีกอันนึงเนี่ยผมจะใช้เป็นไนลีนะครับผมเพราะว่าเอามากันตัวเผือกบวกเด้งเลือดด้วย <laughs> แบบว่าไนลีเนี่ยพอเอาไว้กันกันตัวนะส่วน skill สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็นนาคน้อยครับผมและก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมอยากดู combo อะไรก็เมนต์ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรารับไปชมคลิปกันเลย let's go มาครับคุณดูเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นโอเรออนผสมกับไคลอสนะครับผมบอกเลยว่าหลอดม่วงนี่แบบอยู่อย่างนานแต่เราแปลงร่างไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ไหวหรือเปล่านะกับเกมนี้เออเชเดี๋ยวเราก็ลงมาที่เมืองบิมาสกิกันเหมือนเดิมเลยนะครับผมเพราะว่าเราต้อง save ตัวเองนะเพราะว่าเราไม่มี skill พวกแบบว่าแนวแบบเขาเรียกว่าไงล่ะต้นเกมก็ว่าเอาตัวรอดยากอยู่นะเออถ้าซื้อว่ามันขึ้นไคลอสนี่ลดเยอะเลยอะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิไหวบอแต่เราต้องฟาร์มก่อนนะครับผมขอปืนก่อนอะตอนแรกเราต้องหาปืนดีๆเล่นนะเกมนี้ต้องใจเย็นๆขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไคลอสเนี่ยผมว่าต้อง combo กับปืนฟาร์มาครับผมถึงจะดีถ้าแบบว่าเล่นมานี่แบบวิเดียวหายปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือแบบว่าพลังแห่งไคลอสอะเนาะพลังแห่งครอบครัวตัวม่วง <laughs> โอ้โห my god โอ้แต่ตอนนี้เรามีเหรียญพันสองนี่เราอาจจะไปซื้อแบบพวกฟาร์มาสามในตู้ได้นะแต่เราแบบว่าได้แบบว่าหาคนยิงชิวๆเลยอะแต่ว่าต้องซื้อเราต้องหาพวกเกาะทรงเกาะสามด้วยนะเดี๋ยวเรามารีกล่องก่อนเกาะสามมีไหมจ๊ะเฮ้ยอ้าวฟาร์มาร์มาว่าของดีไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปเปิดกล่องให้เสียเวลาเอาเรื่องไม่ต้องไปเอ้ยไม่ใช่ดิเรียกว่ามันไม่ต้องไปซื้อในตู้ให้เสียเวลาครับมาเลยผมลองเล่นกับ เอ เค รู้สึกมาไงดีน้องมาไงเนี่ยมาวิ่งล่าพี่เหรอไปกาไก่มีเพื่อนเองไหมเนี่ยมาครับไอเรายังไม่แสดงประสิทธิภาพไคลอสนะแต่ตอนนี้เรามีละเดี๋ยวต้องเตรียมหาคนเลยพร้อมลั่นแล้วตอนนี้เราเรามีพลังแห่งตัวม่วงแล้วนะ แต่แบบรู้สึกหวงวงวงนะผมเล่นเล่น skill ไคลอสเนี่ยมันรู้สึกตัวเองบางบางบางเฉียบ แต่ว่ายิงแรงเกิน แบบเจอพวกแบบก่อสามก่อสี่ยิ้มแป้นเลยอะยิง เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เฮ้ยทำไมยิงเบา โอ้โห ชิบหายละ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อาร์ พี จี ตุ้ม เอาไปน้อง โอ้โหเกาะแตก อ้าว เรียบร้อย นี่ไง
Double kill.
นี่ไง เกาะพังปุ๊บตายครับโคตรแรง เสียงเกาะพังนี่มันฟินจริงๆ เฮ้ย อุ้ยน้อง วิ่งมาหาพี่เลยโล โอ้ชิบหายเราแปลงร่าง เราแปลงร่างเป็นโอไลออนไม่ได้ด้วย ได้แต่พลังเจาะเกาะมาตอนนี้ นี่แหละผมข้อเสียมัน มันแปลงร่างไม่ได้ เอื้อ มาน้อง เอามาโอ้เกือบตาย โอ้โห ปิดก่อนเลย
Triple kill.
เอาชัวร์ครับผม ต้องชัวร์ก่อนแชร์นะ ไม่ได้เลย ต้องปิดไอ้วอลตัวเองไว้ เดี๋ยวโดนนะ โอ้เอ็มหกศูนย์ว่ะ เอามาเจาะเล่นแล้วกัน เอ้า เฮ้ย มันมาล้างแค้น โอ้ชิบหาย เฮ้ย มาล้างแค้น ไอ้นี่มันมาล้างแค้นมากาไก่ ไป
Quadra kill.
มันมาล้างแค้น มันมีความแค้นกับเรานะครับผม เกือบตายไปนะ ดีนะมีหมวกสอง โอ้โห มันลากหัวเน้นๆเลยนี่หว่า เกือบตุยเย่ไปนะครับผม เกาะสามหมวกสามยังไม่มีเลยโดนเข้าให้ โอ้โห แม่มันโดดมาใหม่มันซ่า มันเปรี้ยวซ่าซะเหลือเกิน โอ้โห ดีนะมันไม่ใช่เป็นพวกแบบซองใหม่เงี้ย แต่เราเล่นเนี่ยเรายังไม่แปลงร่างเป็นโอไลออนสักรอบเลยนะครับ <laughs> เออ ผมว่าไม่คุ้มนะเอามา combo กันเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้แปลงร่างโอไลออนเลย เอ้า ใครมันชุบกันวะ อ้าวมาแบบนี้ ขออนุญาตนะครับน้อง เดี๋ยวพี่ไปหา เดี๋ยวขับรถไป โอ้ยชุบจะเสร็จแล้ว น้อง น้องขยันชุบ ชุบแบบนี้ อ่าโดนสี่สิบห้าครับ ขวัญผวาแล้ว หนี เอ้า หนีเลย โอ้โห ไอชิน โอ้โหเรียบร้อย
Dominating.
โอ้โห เพิ่งลงมาใหม่แล้วก็ลงมาชุบเพื่อนเลยว่ะ อันนี้มันโคตรรักเพื่อน โอ้ my god โอ้ my god เลย มันรักเพื่อนจัดอะโอ้โดนไม่บินว่ะ โอ้โห แสดงว่าเมืองนี้หมดแล้วนะครับคนดู เอ้า เอ้าไม่ใช่ มันบินแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เดี๋ยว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  มุมไหนวะ อ๋อ บ้านแอล ไปบ้านแอลเหรอน้อง อย่าหลอนนะเว้ย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเตรียมขึ้นไปดักเขาครับ ค่อยๆแอบนะ เดี๋ยวเขาเห็นเรา เดี๋ยวเราจะโดนซดเอาไง แบบว่าโดนชุดเดียวเปิดหัว ยิ่งเรายิ่งหมวกสองอยู่ เรายังไม่ได้แบบ เรายังไม่ได้แบบหยิบหมวกสามมาเล่นนะ เดี๋ยวเราเตรียมเลย อืม ไหนมาดูซิ โอ้โหอุ้ยถูกก้อน แต่ไม่เป็นไร อ้าว อ้าว เอาเกิดใหม่ใช่ไหมเนี่ย เกิดใหม่ช่วยเลยแบบนี้ ใช่ไหม นี่ไงอ้าวโอ้โหเพิ่งเกิดมาใหม่ครับผมน่าจะเป็นไอตัวชุบมาจากไอไอตรงป่องนะ ถ้าผมเดาเพราะตอนแรกมันไม่พุ่งอะ เฮ้ยไกลๆเอ้าเอ้าเอ้า เฮ้ยมันเห็นเราเนี่ย โอ้โหเกือบตายโอ้โห
Rampage!
ไอ้นี่มันลากหัวเราเลยโอ้โหหมวกสองเราเกือบแตกอีกแล้ว โอ้พลาดเลย โอ้โห เกือบไปนะครับคนดู คือเมื่อกี้เกือบโดนลากหัวไปแล้วนะชุดเดียว ผมพลาดเลยนะ แต่นี่นะครับผมพลังไคลอสเรายิงแรกไม่กลัวใคร แม่ อย่างเฟี้ยว อัดตัวแบบเต็มระบบอะ แต่ว่าตัวโคตรบางเมื่อกี้เกือบตายนะ ถ้ามันอยู่สองตัวนี้คือเราตายง่ายเลย ต้องระวังแล้วผมอันนี้ก็คือถ้าเป็นไคลอสนี่ผมว่าต้องเป็นสายหลอยนะ สำหรับพวกแบบใครเล่นเป็นสายหลอยสายยิงหลังนี่แบบว่าจังหวะศัตรูเผลอนี่แบบโอ้ยฟินมาก ยิงผมนี่โดนบ่อยมากเลยพวกเด็กเล่นไคลอสมาแล้วแบบมันหลอยเราอะ มาครับเดี๋ยวเรามาเอาหมวกสามในตู้นะไอ้พวกตู้นี้มันไม่ให้ก่อสีแล้วผมเซ็งสิง เราอยากได้ก่อสีต้องไปหาพวกหมุนตามอันนี้เอาอะ อืมมันต้องไปหมุนตามแบบเรียกว่าอะไรอะ ต้องแบบว่าไปหมุนหมุนกล่องอะแล้วก็แบบว่าตาม airdrop เอาเงี้ยอย่างเช่นเนี่ย airdrop นี้เลยครับผมยืนเอาเลย แต่ระหว่างยืนเนี่ยต้องระวังครับผมถ้าเราแบบว่าโดนล้อมนี่คือจบเลยนะ <laughs> อืมแต่ว่าเรามีแบบฟาร์มานะเราพร้อมแบบว่าใครเข้ามาหาเรานี่แบบโดนอะจริงๆโดนแบบยิงชุดเดียวหาย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
คือฟาร์มานี่เป็นปืนที่แบบ ไม่รู้มันแอบปรับหรือเปล่านะแต่ก่อนมันจะยิงแรงกว่านี้แต่นี้มันต้องแบบมันต้องพึ่งไคลอสนะผมว่าแบบไม่มีไคลอสนี่ยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ต้องมีพวก skill ยิงเพิ่มเข้ามานะแต่ว่าก็พอเล่นได้อยู่อะเดี๋ยวเราค่อยรอดู เอ้า อะไรอะชุดสองมันได้ปืนไฟเหรอ โอ้แปลกดีนะ airdrop ยืมมันให้ปืนไฟ ปกติมันจะต้องให้พวกแบบ เอส วี ดี กอซ่าหรือให้ให้ เอ้าเอ้ยจะโดดยิงหัวเอ้าไอ้นี่มันจะโดดยิงหัว มาอัดตัวอัดตัวอัดตัวไม่ยั้ง เอ้า
Killing spree!
ไอ้นี่มันตัวเดิมนี่หว่า ไอ้ตัวเดิมที่มันยิงที่มันจะยิงที่มันยิงหัวเราไปอ่ะคุณดู เอ้ย ไม่เอานะเพื่อนน่าจะหิวศพนะเมื่อกี้น่าจะหิวโซแบบว่าความแค้นที่มี แบบเพิ่งลงมาใหม่ยังยังเดินอ้วนมาหาเราโอ้โห มาครับน้องไม่รู้ซะแล้วพี่มีเกาะสี่ โอ้โหแต่ว่าตอนนี้วงวงมันบีบวงมันบีบขึ้นไปบนเลยวะ เอ้า โอ้โหห้าสิบ damage แต่ยิงเบาเนี่ยขนาดใส่ muzzle มา มันจะไปไหนเนาะ เอ้า โอ้โหติดกระทะโอ้โหพาติดกระทะคนดู โอ้โหเมื่อกี้เสียงกระทะแบบมาชัดเจนมาก แม่ ไม่ชอบเลยมาพกกระทะใส่พี่อย่างนั้นเหรอมันทำให้พี่ยิงไม่ได้นะน้อง มาวัดได้ไหมน้อง เฮ้ยไม่วัดเหรอ ไม่วัดจริงดิโอ้เศร้า เดี๋ยวเรามารีกล่องครับผมเรามีพันเจ็ดแล้วเราจะน่าจะต้อง วงบีบอย่างนี้ผมว่าน่าจะไม่มีเวลามานั่งหมุนหมุนกล่องแล้วนะผมว่าจะต้องไปไปลุยเลยอะเดี๋ยวเราหมุนรอบนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปเข้าวงเต็มที่นะครับผม ต้องรีบรีรีบเข้าวงครับผมอยู่ช้าอยู่ช้าโดนแน่ตอนเนี้ยอยู่ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบฟาร์มเลย โอเค มาของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมเข้าวงแล้วครับผม อยู่ไม่ได้นะอยู่ตรงนี้นี่คือโดนดักนะมันมีคนเข้าไปดักเราแล้วอ่ะมันรู้ตัวเลยว่าเราอยู่ข้างหลังหมอกนะ อุ้ยเห็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเห็ดก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่มีไคลอสนี่ก็เล่นไม่ได้นะ คือ skill เราเนี่ยต้องการไคลอสสุดๆอ่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบเลย มา พี่พร้อมแล้วน้องถ้าเราไปถึงข้างในวงนี่ก็แบบไคลอสจะเต็มพอดีเขาเรียกว่ามีไคลอสไว้แล้วอุ่นใจ มีไว้อุ่นใจ เอ้าเดี๋ยวใครมายิงอะไรเนี่ย ว้าวหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบโอเค มาครับผมไคลอสเรามาแล้วขออนุญาต
Killing spree.
ไปไปก่อนเลย มาไอ้ข้างหน้าอย่า เอ้าเอ้าอูสองตัวเฮ้ยปล่อยเงา ปล่อยเงาพันล่าง สร้างความวุ่นวายสับยิงสับยิง
Team wipeout.
ไปไหน โอ้โห โคตรแรงยิ่งเฟี้ยว โอ้โห แรงจัดอะคุณดูแต่แบบไม่ได้ใช้แปลงร่าง <laughs> เรายังไม่ได้ใช้โอไลออนเลยสักรอบนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย อืม มีแต่แบบเราต้องเป็นสายหลอยนะ แต่ตรงนี้มันใครเอ้โอไลออนมันดีตรงนี้แบบว่าไอ้ไคลอสมันอยู่โคตรนานอะ แบบอยู่มันอยู่ได้ fight หนึ่งแหละแต่ว่ามันจะแปลงร่างไม่ได้ <laughs> เออ อันนี้ผมว่าข้อเสียจัดๆเลยนะ มันแปลงร่างไม่ได้นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครบวกกันข้างหน้าเรา ไหนจ๊ะ โอ้บนบ้านแอลอย่าไปยุ่งกับมันครับคุณดู เราไม่มีเราไม่มีโอไลออนนะ เราไปยุ่งกับเขาไม่ได้ใครรอก็ไม่มีเอาอะไรไปสู้เขา สู้ไม่ไหวก็ถอย ขอย้าเลยครับไปอยู่ในวงก่อน อยู่ไม่ไหวนะจ๊ะแบบนี้ เอ้าไอ้วอใครไอ้วอใครหักเลี้ยว อุ้ยคนป้อมมีนี่ว่าไหนเจาะไล่เจ้าที่โว้วโอ้ยโดนกันนัวๆเอ้ยเชี่ยใครรอด ใจเย็นพี่ พี่ก็รุนแรงกับผมเกิน
Killing spree.
มา เอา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 ยังยัง มามอบน้อง มามอบ มามอบ โอเค มามอบ
Killing spree.
แหม ลองระวังครับผม ตอนนี้สำรวจก่อน โอ้ยสลิง โอ้โห ไปแล้ว เศร้า อืม เสียดาย ไม่เป็นไร เราฟาร์มครับผม ชิวๆเลย แต่ต้องระวังครับผม ไอ้พวกเข้าวงมาหาเราอะ อืม โถก้อนว่ะ ไม่เป็นไรครับผม เราได้ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ นี่แหละผมว่า มันมีใครร้อนมานี่แบบยิงสองเม็ดล่วงนะปับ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  แต่เมื่อกี้มันเอามันเอาแจสตินมาไง เมื่อกี้ยิงยิงไม่ตายนะ เฮ้ย เดินลงเขา เดินลงเขามันตั้งไอ้วอลไม่ได้
Team Wipeout.
อ้าว ไม่พันยาซะด้วย โอ้โห ยิงแรง ยิงแรง เอ้า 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 โอ้โห เสียดาย เราไม่ได้ใส่ muzzle เราไปใส่เก็บเสียงอยู่ มันชอบเก็บ มันชอบใส่เก็บเสียงให้พี่ทำไม โอ้ย เข้าบ้าน เอ้า อ้าว เรียบร้อย โอ้โหยืน
Killing spree.
จะเข้าวงได้แล้วเน็ตหลุด เรียบร้อยเลย ยืนอยู่กับที่ วิ่งอยู่กับที่ เรียบร้อยเลยเน็ตหลุด โอ้ my god ไอตัวในบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ จะดีไปไหนน้อง
Wipeout.
โอเค เกือบแล้ว กล้องเกียรติ โอ้ my god เกือบพลาดนะครับผม ถ้ามันดีดไปนี่เล่นยากเลยนะเนี่ย วงบีบโคตรไกล มา ตัวสุดท้ายแล้วน้อง มามอบ มอบเจ็บ ไม่มอบ เจ็บ เจ็บ
Team Wipeout.
อ้าว เรียบร้อย เป็นไงครับคุณดู ก็ไม่ได้ ได้ใช้โอเลออนแค่ครั้งเดียวครับผมในเกมนี้บอกเลย skill นี้ <laughs> แทบไม่ได้ใช้เลย ได้ใช้แต่ไคลอสนะ แล้วก็เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ let's go.